ค่ะสวัสดีค่ะ จริยาโกเมนนะคะ จากวิทยาลัยบริหารศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยในเรื่องของการจัดการทุนทางวัฒนธรรมอย่างสร้างสรรค์นะคะ เชื่อว่าในทุกชุมชนเนี่ยนะคะ ทุกชุมชนมีวัฒนธรรมที่มีลักษณะเฉพาะนะคะ วัฒนธรรมก็คือความดีความงามที่คนในชุมชนเนี่ยร่วมกันคิดเนาะแล้วก็ร่วมกันสืบทอดนะคะ แล้วก็มีการเรียนรู้ร่วมกันนะคะ จากการที่เราเนี่ยเป็นสมาชิกของสังคมนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยวัฒนธรรมนะคะมันก็มีทั้งวัฒนธรรมที่มันเป็นเราเห็นภาพจับต้องได้นะคะรวมไปถึงความเชื่อภูมิปัญญาวิถีชีวิตต่างๆของในชุมชนนะคะแล้วการจะนำทุนทางวัฒนธรรมนะคะมาจัดการให้เกิดความสร้างสรรค์เนี่ยมันก็สามารถทำได้นะคะทั้งในเชิงของการนำมาพัฒนาเป็นตัวผลิตภัณฑ์นะคะหรือตัวกิจกรรมนะคะเพื่อนำมาใช้บริการหรือการท่องเที่ยวนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นการดำเนินการหรือการนำตัว วัฒนธรรมมาจัดการเนี่ยนะคะสิ่งที่ต้องคำนึงเลยก็คือเรื่องของ การมีส่วนร่วมนะคะของคนในชุมชนนะคะรวมไปถึงการนำผลิตภัณฑ์มาสร้างให้เกิดตัวคุณค่าและก็มูลค่านะคะทั้งในเชิงเศรษฐกิจแต่ในด้านหนึ่งเนี่ยก็ต้องให้เกิดการอนุรักษ์นะคะแล้วก็ฟื้นฟูเห็นคุณค่าแล้วก็สืบทอดนะคะมันจึงจะทำให้การจัดการทุนทางวัฒนธรรมนั้นเนี่ยนะคะเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เกิดความยั่งยืน
สวิชยาสุภาอุดมฤกษ์นะคะ จากคณะพัฒนาการท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องของการสื่อความหมายเพื่อการท่องเที่ยวนะคะ ก็เป็นวิธีการนะคะที่เราจะใช้ หลักการในการเล่าเรื่องนะคะ ให้กับนักท่องเที่ยวเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าใจวิถีธรรมชาตินะคะ กับวิถีชีวิตของชุมชนที่อยู่ร่วมกับป่านะคะ ซึ่งหลักการของการสื่อความหมายเนี่ยมีหลักๆอยู่2ประเภทนะคะ ประเภทแรกคือการใช้คนในการสื่อความหมายนะคะ หรือเราเรียกว่านักสื่อความหมาย ส่วนอีกวิธีการหนึ่งคือวิธีการไม่ใช้คนนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเน้นไปที่เรื่องของการจัดทำป้ายสื่อความหมาย ซึ่งป้ายสื่อความหมายเนี่ยเราก็จะไม่เน้นการให้ข้อมูลมากนะคะ เพียงแต่ว่ามันจะเป็นป้ายบอกทาง หรือว่าป้ายเตือนภัยนั่นเองนะคะ ซึ่งในการสื่อความหมายเนี่ยก็จะมีหลักการสั้นๆนะคะ ในการให้ข้อมูลกับนักท่องเที่ยวอยู่ 3 หลักการนะคะ หลักการแรกคือเราจะมีการ บอกระบุนะคะชื่อเป็นชื่อท้องถิ่นนะคะที่จะทำให้เกิดการกระตุ้นความสนใจของนักท่องเที่ยวนะคะหลังจากนั้นเราก็จะแสดงความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์หมายถึงการให้ข้อมูลเชิงลึกนะคะเกี่ยวกับเรื่องของทรัพยากรท่องเที่ยวนั้นๆนะคะยกตัวอย่างเช่นบอกลักษณะของพืชพันธุ์ต่างๆนะคะว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรมีคุณลักษณะเป็นอย่างไรแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราจะใช้ประโยชน์ธรรมชาตินั้นอย่างไรนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ธนิยานะคะสอนอยู่ที่ชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะวันนี้ก็ได้มีโอกาสมากับทีมน้องๆนะคะได้มาเห็น ได้มาอยู่นอนที่ดอยปู่หมื่นนะคะแล้วก็สัมผัสวิถีชีวิตของชาวลาหูที่นี่ค่ะได้เดินป่าเล็กๆได้เด็ดชานะคะสนุกค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเนตรดาววุฒิอินนะคะ ชื่อเล่นชื่อดาวค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่มหาลัยแม่โจ้นะคะ สาขาพัฒนาการท่องเที่ยวในระดับปริญญาเอกนะคะจริงๆที่มาวันนี้เนี่ยได้ประสบการณ์หลายๆอย่างนะคะ อีกทั้งได้รู้จักเจ้าของนะคะคุณหยกนะคะอาปาทีนะคะ ซึ่งคุณหยกเนี่ยทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็เขาบอกตัวเองว่าเขาเป็น tea tourism เราก็เลยได้มาที่หมู่บ้านนี้หมู่บ้านดอยปู่หมื่นนะคะ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยเราก็ได้มาฟังนะคะการบรรยายของอาจารย์นะคะมหาวิทยาลัยแม่โจ้แล้วก็ในเรื่องของอาจารย์ทางมช.ด้วยนะคะ ได้รับความรู้ได้เพื่อนใหม่ได้เครือข่ายนะคะ แล้วก็มีน้องๆที่มาด้วยกันด้วยนะคะ ที่ได้ให้ความสะดวกของเรา แล้วก็ที่ประทับใจก็คือที่หมู่บ้านนี้เนี่ยเขามีความน่ารักนะคะเป็นกันเอง แล้วก็ต้อนรับเราอย่างดีมากๆเลยนะคะ นอกจากความรู้เครือข่ายอาหารที่อร่อยกิจกรรมต่างๆ แล้วเราคิดว่าหมู่บ้านนี้ก็คงจะต่อยอดในเรื่องของการท่องเที่ยวเพื่อให้มันยั่งยืนต่อไปได้นะคะ แล้วก็คิดว่าหวังว่าคงจะได้มาที่นี่อีกขอบคุณมากค่ะ